สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยจูนบิโกะ ไม่ว่าจะเป็นบริการขายบัตร บริการเติมเกมโซน global ตอนนี้ทางร้านได้เตรียมจัดโปรโมชั่น Summoners War Lost Centuria ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักมาที่เพจจูมิโกะได้เลยนะครับ หรือ ตรงป้ายโฆษณาด้านหน้าได้เลยครับ มีทั้ง Facebook นะครับ รวมไปถึง LINE นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยต้องร้านจูมิโกะนะครับ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็เจอกันในเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ อ่ะวันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ วันแรกเลยนะสำหรับใครที่เคยเล่น Summoners War นะครับก็จะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เห็นว่ากระแสค่อนข้างแรงนะ ไม่รู้ว่าสมกับที่รอคอยกันหรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมได้ลองเล่นดูแล้วก็โอเคเลยเรื่องกราฟิกเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันครับ จะเห็นว่าภาพค่อนข้างสวยงามนะครับ สวยเลยแหละนะครับ อันนี้ผมปรับสุดเลยนะครับ แล้วก็ 60 frame rate นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ นี่กราฟิกผมปรับสุดเลยนะครับ เล่นใน LD Player นะ อันนี้เขาจะ อยู่ในโหมดฝึกสอนอยู่นะครับ แบบจัดอันดับนะครับ ตัวละครนี้ยัง คงคอนเซปต์ตัวเก่าๆไว้ด้วยนะ อย่างเช่นไอตัวเทวดาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เทวดาเด็ไอตัวมาเนี่ยไอมาน้ำแข็งเนี่ยมัน เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะไปฟาร์มกันนะครับ ไปหาตัวเนี้ยระดับ2ดาวแล้วก็มาทำให้มันเทพนะตีโคตรแรงตัวเนี้ยยิ่งตีติดน้ำแข็งยิ่งแรงนะฮะ จำชื่อไม่ได้นะฮะ ในบางตัวก็ยังคงคอนเซปต์หน้าคล้ายๆตัวเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเรา <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วอย่างเช่นหมาไฟเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีหมาไฟหมาน้ำแข็งหมาลมหมาห่าเนี่ยนี่มันตอนนี้มันมีหมาไฟอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโมเดลในเกมแล้วกันนะครับ รับรางวัลก่อนแล้วกันนะครับแจกพงแจกเพชร โอ้โหจะทำรีวิวไปด้วยสักหน่อยนะครับไม่ได้เลยนะเนี่ย ผมขอรับของกันแล้วกัน นี่ monster เดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันนะครับ อันนี้ผมขอรีวิวเป็นโมเดลอะไรไปก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ ระดับฮีโร่นะซึ่งคิดว่าระดับสูงสุดน่าจะเป็นตำนานเหมือนกันนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ ดูคุณดูเอฟเฟกต์ฮะคุณผู้ชมสวยไหม อันนี้พูดตามตรง ภาพแม่งเหมือน Apex เลย <laughs> เหมือน Apex Legends อะคืออารมณ์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นเกม PC อยู่นะครับอารมณ์เหมือนเล่น Apex Legends อะดูดิดูภาพแบบมันใช่เลยนะ แบบโอ้โหนี่เกมมือถือปัจจุบันนะครับผมบอกเลยว่ามือถือคุณอาจจะระเบิดได้นะครับใครที่มือถือไม่แรง <laughs> เต็มตัวนะนี่คือปรับสุดเลยนะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อรับเพชรนะครับเมื่อตัวละครเวลเท่านั้นท่านนี้ก็จะมีเพชรแจกเพิ่มนะครับนี่ก็เหมือนในเวอร์ชั่นแรกนะครับ ดูตัวอื่นสิ นี่แหละ นกโง่นะครับ <laughs> เอ๊ะอันนี้มันคล้ายๆเหมือนตีมี่เลยเว้ย คล้ายๆตีมี่ในวีเนี่ยแต่ว่าตัวเล็กกว่านะครับ <laughs> รับของมากันเดี๋ยวรีบไปก่อนละกัน อ๋ออันนี้หมีไฟ ใช่ไหม รามากรอสนะครับซึ่งไอตัวนี้ถ้าในเวอร์ชั่นแรกนะครับตัวมันจะไม่มีเกาะแบบนี้เปล่าวะ หรือว่ามี <laughs> คือจำไม่ได้แล้วนะSummoners War ภาคดั้งเดิมอ่ะคือตัวละครมันเยอะมากครับแล้วก็ มันมีหลายธาตุนะฮะผมก็จำไม่ค่อยได้แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวดั้งเดิมตั้งแต่แรกครับ โดยเฉพาะไอ้นี่เลย หมาไฟนะครับ เนี่ยหมาไฟ ตัวยอดนิยมนะครับสมัยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้มาตีกันนะตอนช่วงแรกๆเลยช่วงแรกๆเลยที่เล่นกันนะตัวนี้คือยอดนิยมมากอ่ะมานั่งฟาร์มมันนะมันจะมีช่องแชทนะครับแล้วเขาเปิดเจอนะเราก็ไปเกาะนะฮะ เนี่ยหมาไฟนี่คือแรงมากนะเมื่อก่อน แล้วก็จะมีเจ้าตัวเนี้ย ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะอิมเจ้าอิมนี่แหละเนี่ยแล้วก็ธาตุนี้ด้วยนะ ธาตุนี้แหละธาตุน้ำป่าวะเนี่ย หรือว่าธาตุมืดวะ อันนี้ไม่รู้ธาตุน้ำธาตุมืดนะแต่เขาจะนิยมมากตัวนี้ฮะตีโคตรแรงอะระดับ2ดาวเท่านั้น แล้วก็มาปั้นให้เป็น5ดาวก็ว่าไปนะตัวเนี้ยระดับธรรมดาเนี่ยแต่โคตรโหดนะตัวเนี้ย ส่วนนี้ก็เป็นพวกตัวธรรมดาเนาะตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ ทีเนี้ย <laughs> อะไรหาอะไรดูไปก่อนในส่วนของร้านค้านะครับมีอะไรฟรีด้วยครับแพ็คฟรีรายวันนะครับ แล้วก็มีพวกโปรพวกอะไรเนี่ยโปรนะฮะ โอ้ แพงจะได้ <laughs> มีชุดแปลงร่างนะครับ อันนี้ในส่วนอะไรอ่ะ เฮ้ย skin มา ไอ้ยะ เอ้ยน่าจะเป็น skin นะโอ้น่ารักมากครับโลได้สุดๆนิกกี้เด็กขี้ซาว มี skin ด้วยฮะ อุ้ยน่ารักมากเป็นสาว maid นะครับ แม่ นั่นเหมือนจะโดนหลายบาทเกมนี้ <laughs> ว่าโดนหลายบาทแน่เลยนะครับสาว hood แดง โคลอี้นะฮะ คุ้นๆนะตัวนี้ มีในเรื่องของ skin นะครับอันนี้ผมขอรีวิวไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไปไหนไม่ได้ละ อ๋อโคอี้นี่คือน่าจะเป็นพระผมจำชุดนี้ได้อยู่นะ จำชุดนี้ได้หัวริมๆนะ <laughs> พระดั้งเดิมนะฮะ อันนี้ราพิสนะครับ นักดาบอันนี้ skin เหรอ เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ โอ้สวยนะถือวงลูกแก้วเวทข้างหนึ่งแล้วก็ดาบไม้นะครับ มีน้องแมวอยู่ที่ไหล่ด้วยนะ ราคานี่ <laughs> ราคาอย่างนี้ฮะโอ้449เอ้ยเป็นถ้าผมชอบผมก็จัดนะจริงๆถ้าผมชอบผมก็จัดนะ นี่อะไรอ่ะ แกรนีอะไรเนี่ยจอมขมังเวทใครวะ แกรนีเมเดนะครับ เหมือนจะเป็นเอลเวทนะ เป็นเอล fairy นะครับมีปีก เอลหรือ fairy กูก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอย่างนั้นแหละ น่าจะเป็นเอลกับ fairy นั่นแหละ <laughs> ผสมกันนะครับ อันนี้ชุดธรรมดาเหรอเมื่อกี้ skin ใช่ไหม อ่อยไม่ใช่ เท่ๆอ๋อราชา fairy เขาเขียนอยู่นะ แล้วก็เป็นเอลด้วยนะครับโอเค ส่วนนี้มีอะไรอีโมจินะครับก็สามารถใช้เพชรซื้อได้ นะเพชรไหนเนี่ยเพชรนี้ เพชรด้านขวานะมี2เพชรนะฮะ อ๋อในส่วนนี้ก็ใช้เพชรด้านขวามาเติมเพชรนี้ได้อีกทีหนึ่งนะเพชรเรียกว่าเพชรในเกมหรือว่าเพชรนอกเกมแล้วกันนะ ในส่วนนี้มีกิจกรรมนะครับขอรีวิวไปเลยแล้วกันนะ ในกิจกรรมก็จะมีเกี่ยวกับภารกิจวันที่1วันที่2ถึงวันที่5อะไรก็ว่าไปนะครับมีการอัปเกรด monster นะก็ได้ตามนี้นะครับ มีการ์ดฮีโร่ด้วย ระดับอะไรเนี่ย ไม่รู้ช่างมันเช็ค season นะครับก็จะมีเช็คอินต่างๆ เช็คอินผู้เล่นใหม่ ประมาณนี้ พิชิตสงครามนะครับก็น่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องเนาะ เพิ่มเกรดนี่คืออะไรวะ สู่เกรดสระเอไปไหนเนี่ย อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้เริ่มจากการอัปเกรดเลเวลอ๋ออันนี้ก็อัพเลเวลนะครับโอเค อ่ะมาดูในส่วนของ monster มีแค่นี้เหรอ หมายถึงที่เรามีเนี่ยดูหน้าการ์ดอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็จะมีการ์ดด้วยครับ <coughs> มีเกี่ยวกับการ์ดด้วยนะ อย่างการ์ดที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นสร้างความเสียหายพร้อมทั้งเสกห่วงโซ่ความสิ้นหวังนะครับอารมณ์เหมือนล็อกเอาไว้นะแล้วก็ทำให้ติด stun mini stun นะครับ ถ้าใช้กับมอนนะ มันก็เหมือน skill หนึ่งนั่นแหละนะครับที่เราสามารถใช้ได้นะนี่น่าจะเรียกว่าเป็นคาถาแล้วกันตามนั้นเลยนะฮะ โอ้ก็มีคาถามากมายมอเอฟเฟกนักรบคลั่งให้กับพรรคพวกที่มีพลังโจมตีสูงสุด เรียกว่าสถานะ berserk นั่นเองนะให้กับตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะ ก็ดูคาถาไปพลางๆอยากดูไอเนี่ย ผมอยากดู รูป summon ทั้งหมดอยู่ไหนวะ อันนี้รูปแบบทีมนะครับก็สามารถจัดรูปแบบทีมได้มีแบบอื่นไหม น่าจะได้นะ นี่ใส่คาถา นี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว Summon อ๋อ summon ก็จะมี กี่แบบเนี่ย เกียรติยศเวทมนต์โบราณนะครับอันนี้จะมีตั้งแต่ธรรมดาฮีโร่ธรรมดาตำนานฮีโร่ตำนานนะครับ ในส่วนนี้ใช้อะไรไม่รู้เหรียญอะไรไม่รู้นะฮะ อันนี้ใช้เป็นเพชรกับสมุดเปิดได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นมาตรฐานแหละ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะอาจจะได้จากเพื่อนหรือปะไอเหรียญเนี่ยไม่แน่เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นการเติมนะสมุดเล่มนี้ดูแล้วเนี่ยนะ <laughs> ฮีโร่จากตำนานเนี่ยนะโอเคมีจำนวนสะสมด้วยฮะเลขไมล์นะครับผม เอาได้อยู่โถ ได้อยู่นี่ไงจับกูได้ ต้องรอนิดนึงรอนิดนึงนึกว่าจะไม่ได้คุยกับคนดูแล้วน่าจะได้ปิดไลฟ์อ๋อไม่ใช่ รู้ที่กูไม่น่าเปิดกาชาเลยน่ารอครบ 2,700โอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมอ่ะจะได้เห็นคอนเทนต์รีกาชาผมแน่นอนอ่ะผมละชอบจริงๆนะ พวกคุณน่ะหลอกให้ผมไม่เปิด ความเกลือไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดผม สะสมสัก 2,700 เนี่ยสไตล์ผมเนี่ยจะต้องสะสมเปิดทีละ10นะ แล้วค่อยมาเปิดแต่พวกคุณหลอกผมไปแล้วนะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยเอามาเปิดใหม่ จิ้งจอกอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้ยมันใส่ได้กี่ตัวเนี่ย8 ตัวเหรอ <coughs> จิ้งจอกก็หาง เฮ้ย skill คืออะไรเนี่ย มองไม่ทัน มองไม่ทันเลยฮะ ลาพิษลำดาบใส่นะลูก โอ้โหเบาอย่างขนนกโอตีมี่โอตีมี่ ตีมี่ลูกพ่อ เปิดโล่ สลับตำแหน่งหนีเพื่ออะไรครับ skill นี้ ผมอยากจะรู้เพื่ออะไรฮะแค่เดินสลับที่กันแค่บล็อกเดียวเนี่ย คุณทำเพื่ออะไรฮะ แล้วช่างมันอย่างน้อยก็หลบ skill ได้อยู่ อะไรอ่ะ จิ้งจอกก็หางปลาเม็ดถั่วอะไรอ่ะแล้วก็ buff ให้กับเพื่อนอะไรเนี่ย เม็ดเดียวด้วยนะ ผมรู้สึกได้อยู่อย่างหนึ่งอ่ะคือต้องรี <laughs> คือต้องรีเท่านั้น มันมีรีไหมเนี่ยรีข้างบนอ่ะมีป่ะเดี๋ยวจะต้องรีไอดีด้วยแหละ ตีมี่ผมอ้าวตีมี่ไม่มีคืนชีพเหรอ อ๋อนั่นมันอาวี <laughs> คืนนี้ไม่มี ไปแล้วอ่ะตีมี่ผม เฮ้ยโอ้โหดูแอนิเมชันคุณผู้ชมโอ้โหอลังการสัส ฟาดทีหัวแตกไปเลยฮะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเกมนะครับ Summoners War Lost Centuria นะ ก็ ใน EP แรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นการรีวิวตัว gameplay นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับรีวิวแอนิเมชันนะครับกราฟิกตัวละครประมาณนี้นะครับส่วน EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาเป็นแนะนำตัวละครเบื้องต้นนะครับว่าเราควรจะหารีตัวละครนะครับตัวไหนมาใช้เป็นตัวแรกดีพี่มีถามก็เข้ามาเยอะมากเลยเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับครับใครที่มาชมครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆหรือว่ามีไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับสำหรับวันนี้ครับ เกม Summoners War Lost Centuria เนี่ยก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะจุ๊บๆนะครับ